สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ SatUpdate ในช่วงนี้นะคะ มีความต่อเนื่องค่ะ ของงานแถลงข่าวที่ RS นะคะ ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วในช่องฟรีทีวีค่ะ จะสามารถรับชมฟุตบอลโลก 2014 ที่ประเทศบราซิลเนี่ย ได้แค่ 22 แมตช์เท่านั้น แต่สำหรับกล่อง O2 Digital HD ของเรานะคะ ได้ชมกันแบบคมชัด High Definition เนี่ย ทั้งหมดเลย 64 แมตช์นะคะ แบบ Exclusive แบบเบื้องหลังเบื้องลึกเลยนะคะ ที่ไม่มีโฆษณาคั่นแต่อย่างใด ชมกันเต็มอิ่มไปเลยทีเดียว เริ่มเปิดสนามนะคะในวันที่ 12 มิถุนายนค่ะ 2557 นะคะ ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่าจะมีการถ่ายทอดสดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียว ผ่านทางช่อง 7 ช่อง 8 นะคะ รวมถึงช่อง World Cup Channel ที่เขาเปิดขึ้นพิเศษ เพื่อผู้ชมชาวไทยโดยเฉพาะค่ะ
12 มิถุนายน ปี 2014 จะเป็นวันที่คนทั้งโลก และคนไทยทั้งประเทศรอคอย กับกระแสการกลับมาของศึกลูกหนัง 2014 FIFA World Cup Brazil พร้อมแล้วที่จะระเบิดความมันขึ้นบนผืนแผ่นดินของอดีตแชมป์ฟุตบอลโลก 5 สมัย บราซิล ประเทศที่เป็นศูนย์กลางทุกลมหายใจ จิตวิญญาณมีเพียงแต่ฟุตบอล ครั้งนี้กับการเป็นเจ้าภาพที่ขึ้นชื่อในเรื่องลีลาฟุตบอล พร้อมแล้วที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ลูกหนังคืน
ก็สำหรับความร่วมมือที่เรามีกับสปอนเซอร์รายใหญ่นะคะ main sponsor ของเราทั้งสองรายก็คือน้ำดื่มตราช้างกับตัวเครื่องดื่มโคคาโคล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสนับสนุนการถ่ายทอดสดนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆของสปอนเซอร์หรือพันธมิตรทั้งสองรายเนี่ยทาง RS เองก็ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเต็มที่นะคะเทคโนโลยีนะคะที่มันเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ผู้ชมสามารถที่จะรับชมแมตช์ปกตินะคะผ่านทางฟรีทีวีก็ได้นะคะที่รับชม3 นาทีก่อนที่จะเริ่มเตะหรือว่าจะรับชมเป็น เรียกว่า feed พิเศษที่จะได้เห็น การถ่ายทอดสดบรรยากาศต่างๆในสนามหรือว่านอกสนามเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 45 นาทีก่อนที่จะเริ่ม kick off เนี่ยอันนี้ก็สามารถรับชมได้ผ่านทางช่องตัว World Cup Channel นะคะแล้วก็ถามว่า World Cup Channel ดูได้ที่ไหนบ้างอันนี้ก็เราก็พยายามกระจายให้เข้าถึงผู้บริโภคได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นกล่องดาวเทียมกล่องรับสัญญาณดาวเทียมต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งการโทรมาสมัครสมาชิกก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะในแง่ของความพิเศษนะคะของ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมรุ่น O2 Digital ของ PSI อันนี้ก็เรียกว่าพิเศษที่สุดเพราะว่านอกเหนือจากจะได้รับชมได้ทั้ง La Liga นะคะแล้วก็ World Cup Channel แล้วเนี่ย เป็นระบบ High Definition ด้วยนะคะ คือช่องพิเศษแล้ว แล้วยังได้รับชมในความคมชัดพิเศษด้วย นอกจากนี้เนี่ยเข้าใจว่าลูกค้ากล่อง O2 Digital นะคะ ยังได้รับชมช่อง 8 ของ RS นะคะ ในระบบ High Definition ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นความพิเศษหลายๆรูปแบบที่ ตอบโจทย์สำหรับผู้ลูกค้าของ PSI โดยเฉพาะค่ะ
กับอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่มีคนสอบถามกันเข้ามานะคะว่าเครื่องรับรุ่นธรรมดาสามารถที่จะรับชมได้หรือไม่ ขออนุญาตให้ข้อมูลย้ำอีกทีตรงนี้เลยว่า รับชมได้แค่ 22 แมตช์นะคะ ผ่านทางช่องฟรีทีวีเท่านั้น และที่สำคัญค่ะจะรับชมได้ในระบบแบบ standard หรือความคมชัดแบบธรรมดานั่นเอง แต่บ้านไหนที่รับชมผ่านเครื่อง O2 Digital HD ของเรานะคะ ได้ชมครบเลยทั้ง 64 แมตช์การแข่งขันนะคะ ที่สำคัญก็คือจะรับชมได้ในระบบ HD ความคมชัดสูง 1,000,000%ค่ะ งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับคอบอลชาวไทย รวมถึงผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ PSI ที่มีเครื่องรับ O2 Digital HD ค่ะ กับการเต็มอิ่มนะคะ กับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2014 ที่ประเทศบราซิลที่จะเกิดขึ้นค่ะ ครั้งหน้าจะมีข่าวดีอะไรมาแจ้งให้ทราบนะต้องติดตามนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สมัครพร้อมติดตั้งได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทน PSI ทั่วประเทศ และพิเศษสุดๆ กับโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่กล่องเก่าทุกรุ่น อย่าเพิ่งทุบทิ้งนะครับนำมาแลกกล่อง PSI O2 Digital HD มีจำนวนจำกัด <laughs>